เอ็นดูน้องปาลินร้องไห้หนักมากเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วพบว่า เป็นลูกดาราดังอีกคนหนึ่งที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปาลิน ลูกสาวคนเล็กของนักแสดงสาวชื่อดัง คุณแม่เป้ย ปานวาดและคุณพ่อป๊อก นิธิ โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและก็พัฒนาการของน้องปาลินอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่เป้ย และล่าสุดในเช้าวันนี้แม่เป้ยนั้นก็ได้โพสต์คลิปนาทีที่น้องปาลินนั้นกำลังนอนร้องไห้อย่างหนักเลยล่ะค่ะ ให้กับเรื่องน้ำหนักขึ้น โดยแม่เป้ยระบุแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าชั่งน้ำหนักเช้านี้ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิงต่างเอ็นดูแล้วก็ปลอบใจน้องปาลินกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ก็บอกอีกด้วยว่า โอ้ บ้านนี้ก็ขึ้นค่ะลูก ป้าก็ขึ้นลูก เราขึ้นเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ เอ็นดูจังเลยลูก โถโถโถลูก ลุงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีลูก โอโอโอกอดกอดกอด อย่าได้แคร์ลูก ป้าเดือนก็น้ำหนักขึ้นค่ะ เป็นต้น น่าเอ็นดูที่สุดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ